สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับปรับแล้วนะครับ diet ก็จะเพิ่มคาร์โบไฮเดรตเพิ่มขึ้นแล้วก็จะกินทุกวันด้วยนะครับจะกินวันละสองมื้อหลักที่เป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับจะมีมื้อนี้แล้วก็มื้อเย็นอีกหนึ่งครั้งนะครับอาชัยจะใช้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับก็คือการเติมคาร์โบไฮเดรตเนี่ย ควรจะเติมคาร์โบไฮเดรตที่เป็น low จี ไอ เป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีสารอาหารเยอะๆสารต้านอนุมูลอิสระมากๆที่เลือกข้าวไรซ์เบอร์รี่เพราะว่ามันจัดอันดับต้นๆแล้วนะครับเป็นข้าวที่มี การปล่อยสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากโดยเฉพาะสารเอนโทไซยานินนะฮะมีปริมาณที่สูงสารตัวนี้ดีต่อสุขภาพมากนะครับต้านอนุมูลอิสระดีเยี่ยมแล้วก็เป็นสารที่ช่วยในการชะลอวัยตัวหนึ่งนะครับเป็นอาหาร anti aging นะครับ แล้วก็วันนี้เราก็ผัดเมื่อกี้ไลฟ์ไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นผัด ผงผัดผงกะหรี่นะครับแบบแขกนะครับอันนี้ก็จะมี เต้าหู้แล้วก็ถั่วลูกไก่นะครับ เราก็จะเป็นถั่วงอกที่เราเพาะเองนะครับอันนี้ก็มีประโยชน์มากนะครับได้เอนไซม์สดๆแล้วเราก็เติมมีคาร์โบไฮเดรตนะฮะอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นวุ้นเส้นนะฮะวุ้นเส้นที่ไม่ฟอกนะครับอ่านี่ก็จะผัดวุ้นเส้นใส่กับผักนะครับก็สามารถที่กินได้มันจะเริ่มมีความเริ่มปรับมาอ่าจากนี้ไปก็เริ่มมีความเป็นอาหารสากลเพิ่มขึ้นอ่าเหมือนกับที่ใครๆเขากินกันละนะเป็นลักษณะการกินข้าวนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโปรตีนนะครับแล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนอย่างนี้ก็จะเป็นบวดถั่วดำถั่วแดงนะครับอ่านี่นะครับ นี่ก็ให้สารอาหารเยอะมากให้สารต้านอนุมูลอิสระเยอะนะครับ เรามี อ่า ซุปถั่วลันเตานะครับหนึ่งขวดนะครับวันนี้วันนี้คือหลายอย่างเยอะอาชัยเลยไม่เรียงขวดมากแบบช่วงก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ก็จะย่อมลงมาแต่สามขวดนี้มันขาดไม่ได้เลยสามพิฆาตนะสามพิฆาตนี่นะฮะอันนี้รู้สึกดีต่อสุขภาพมากๆนะครับไม่ต้องอธิบายเยอะอธิบายไปแล้วในไลฟ์ใน YouTube มีหมดนะครับ สามพิฆาต ช่วยอะไรนอกจากที่มันจะต้านอิสระเยอะสามพิฆาตเนี่ยนะครับ มันมีความสามารถในการทำให้ร่างกายเรา factor กับโปรตีนมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมนะครับตรงนี้สำคัญโดยเฉพาะตัวนี้นะฮะไอตัวสาหร่ายสไปรูลิน่านี่นะครับ เกลียวทองตัวเนี้ย มันเป็น cofactor ที่ทำให้ยีนในร่างกายเราใช้โปรตีนอย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น คนที่มีการใช้โปรตีนอย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นตามเงื่อนไขของอายุก็คืออายุน้อยเด็กการเจริญเติบโตการซ่อมแซมตัวเองจะเร็ว เพราะว่าร่างกายเอาโปรตีนไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าคนที่อายุมากขึ้นและเทโลเมียร์เริ่มที่จะเสื่อมสภาพลงไปเรื่อยๆนะฮะยีนมันเริ่มที่จะมีพิมพ์เขียวที่แย่ลงเรื่อยๆเรากินโปรตีนเรานับกรัมโปรตีนได้แต่โปรตีนที่ผ่านกระบวนการไซเทซิสคือโปรตีนที่ใช้จริงนะครับเราต้องแยกให้ออกระหว่างโปรตีนที่เรากินกับโปรตีนที่กินเข้าไปแล้วเอาไปใช้ได้จริงมันต้องแยกตรงนี้นะครับอ่ะ การที่กินเข้าไปอ่ากินเข้าไปหนึ่งร้อยกรัมสมมติอ่ะคนนี้กินโปรตีนเข้าไปหนึ่งร้อยกรัมแต่ว่าสามารถดูดซึมโปรตีนได้หกสิบกรัมหมายถึงเขามีค่าการสูญเสียสี่สิบอ่ายกตัวอย่างก่อนนะในกรณีของการดูดซึมโปรตีนของคนที่อายุมากขึ้นเนี่ยนะครับผนังการดูดซึมต่างๆหรือการตอบสนองในการดูดซึมโปรตีนต่างๆเริ่มลดลงนะฮะพื้นผิวในการดูดซึมก็เริ่มเสื่อมลง อันนั้นส่วนหนึ่งคือเรากินร้อยนี่ไม่ใช่ว่าเน็ตร้อยเรากินร้อยเราอาจจะมีค่าการสูญเสียแล้วไปตกเป็นขยะตกค้างในทางเดินระบบดูดซึมเป็น toxin เป็นอะไรว่าไปในส่วนนั้น นะครับส่วนที่ยังเข้าไม่ถึงนะฮะแต่ทีนี้พอส่วนที่เข้าไปถึงสมมติว่ากินไปร้อยสูญเสียไปสี่สิบแล้วเข้าไปหกสิบ หกสิบนี่คือเน็ตหรือเปล่าไม่ใช่ครับหกสิบนี้ต้องผ่านกระบวนการ factor ในร่างกายนี่คือระดับยีนคือไอตัวหกสิบนี้แค่เข้าสู่กระแสเลือดได้ฮะพอเข้าสู่กระแสเลือดเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเป็นหน้าที่ factor ของตับนะฮะ ตับมันจะต้อง factor ของมันจัดการนะครับกระบวนการให้ใช้โปรตีนเพราะว่ากลไกในร่างกายมนุษย์ไม่ใช่ว่าเรากินโปรตีนเข้ามาเท่าไหร่แล้วเราจะเอาไปใช้ได้ทั้งหมดนะครับ โปรตีนต้องเอาไปผ่านการระเบิดแตกเป็น amino acid และประกอบในลักษณะที่เป็นการควบคุมในยีนของเรานะฮะเราบอกว่าไก่มีโปรตีนอะมิโนยี่สิบเอ็ดตัวมีตัวจำเป็นเก้าตัวในหมูในวัวในไข่มีแบบนั้นนะฮะแต่เวลากินเข้ามาจริงเนี่ยอดกรดอะมิโนยี่สิบตัวที่ได้มายี่สิบเอ็ดตัวที่ได้มาไม่สามารถยัดเข้าไปเป็นเซลล์เราได้ทันทีต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์ผ่านยีนของเราอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราไม่สังเคราะห์นี่คือสิ่งหนึ่งที่ธรรมชาติทำมาป้องกันการกลายพันธุ์โดยธรรมชาติถ้าเรากินสิ่งที่มียีนแตกต่างจากตัวเราเข้าไปทั้งๆที่มีลักษณะโครงสร้าง amino acid เหมือนกันแต่ไม่ได้ประกอบผ่านยีนเราเรากินสิ่งนั้นเข้าไปสิ่งนั้นจะไปกำหนดยีนในร่างกายของเราคือเราอาจจะกลายพันธุ์จากการกินสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้าไปเรามีระบบนี้สัตว์ก็มีระบบนี้เราจึงกินพืชแล้วเราไม่กลายพันธุ์ไปเป็นพืชเราจึงกินสัตว์แล้วเราไม่กลายพันธุ์ไปเป็นสัตว์เพราะกระบวนการยีนไซโทซิสเรื่องนี้นะครับสำคัญทีนี้กระบวนการยีนไซโทซิสเนี่ยมันใช้ factor เอนไซม์จำนวนมหาศาลนะฮะใช้ความแข็งแรงของออร์แกเนลต่างๆในเซลล์ที่ยังสมบูรณ์ทีนี้เวลาที่เราตอกโปรตีนเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันก็ต้องมาดูว่าคุณมีความสามารถของยีนในร่างกายที่จะจัดการกับสิ่งที่คุณจ่ายเข้าไปได้เท่าไหร่อันนี้คือเรื่องของออร์แกเนลและเรื่องของภายในเซลล์แล้วนะครับทีนี้ไอ้เจ้า สาหร่ายไอตัวเกลียวทองเนี่ยนะครับมันมีโคเอนไซม์สารพัดชนิดเลยนะครับที่ใช้ในการ factor กับโปรตีนไขมันสองตัวนี้สำคัญมากก็คือว่าตัวนี้เป็นตัวช่วยให้เราเนี่ยสังเคราะห์โปรตีนและไขมันที่กินเอาไปใช้ซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้นนี่คือความสำคัญเลยนะครับอาจารย์เลยบอกว่าไอ้อย่างอาหารเนี่ยไอ้ชุดที่จัดสามพิฆาตตัวเนี้ยมันจึงไม่ได้มองแค่เรื่องการต้านอนุมูลอิสระแค่อย่างเดียวมันมีเรื่องของการสังเคราะห์ของร่างกายด้วยนะครับอ่าตัวนี้จึงเป็นจุดเด่นตัวหนึ่งเลยในสามพิฆาตนะครับก็คือสาหร่ายเกลียวทองนะฮะตรงนี้จะช่วยเราในการจัดการกับโปรตีนเอาไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพซ่อมแซมตัวเองได้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะฮะอันนี้จึงเป็นความพิเศษของสามพิฆาตนอกจากการต้านอนุมูลอิสระนะครับอ่าโอเคน่าจะมีเกร็ดความรู้ได้สักหน่อยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวชัยขอรับประทานอาหารก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับสวัสดีครับ